สวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับกลับมาพบกับแกงอ่อมเช่นเคยกับรายการ Well Life ในช่วงเวลาของ Entertain You by Triple Six Radio รับฟังผ่านช่องทางหลักของเราคือคลื่นวิทยุสองคลื่นหลักก็คือวิทยุขอนแก่น เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม และวิทยุร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด เอฟ เอ็ม สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะฟังออนไลน์นะครับทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทริปเปิลซิกซ์เรดิโอ ดอท คอม และท่านผู้ฟังที่อยากจะติดต่อพูดคุยหรือติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆของทางคลื่นวิทยุของเรานะครับสามารถกดติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Triple Six Radio นะครับรายการ Well Life เป็นรายการที่อยากจะให้คุณผู้ฟังอยู่ดีมีสุขและอายุยืนแบบองค์รวมในทุกมิติเลยนะครับซึ่งเราได้พูดคุยแล้วก็เน้นย้ำเสมอมาว่าเรื่องของความอยู่ดีมีสุขนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องการดูแลสุขภาพส่วนตัวเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของจิตใจสังคมเรื่องของจิตวิญญาณความเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมเรื่องของการเงินและเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับสำหรับวันนี้แกงอ่อมอยากจะชวนพูดคุยถึง สิบห้า เรื่องที่ต้องรู้ก่อนจะกินยาอาหารเสริมหรือสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆนะครับซึ่งวันนี้แกงอ่อมจะมาสรุปให้ฟังว่า ยาสามัญประจำบ้านยาสมุนไพรยาแผนโบราณหรือยาที่ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อผู้บริโภคหาซื้อได้ง่ายก็จริงนะครับแต่ว่า สิบห้า ข้อคำถามสำคัญก่อนจะกินยาหรือบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นควรจะถามตัวเองก่อนเสมอนะครับถ้ายังไม่ตอบคำถามทั้ง สิบห้า ข้อนี้ได้แล้วนะครับก็อย่าเพิ่งบริโภคเข้าไปนะครับช่วงหน้ากลับมาพบกับ สิบห้า ข้อเรื่องที่ต้องรู้ก่อนจะกินยาอาหารเสริมและสมุนไพรครับ คุณผู้ฟังครับเวลาที่คุณผู้ฟังเป็นไข้ไม่สบายเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับหลายคนก็มักจะปรึกษากับเภสัชกรที่ร้านขายยานะครับเพื่อขอคำแนะนำในการดูแลตนเองแล้วก็หากเป็นอาการที่น่ากังวลรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นหนักนะฮะเภสัชกรที่ร้านก็มักจะแนะนำให้ไปพบกับคุณหมอที่สถานพยาบาลเช่นคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเพื่อตรวจวินิจฉัยแล้วก็ให้การรักษาที่เหมาะสมนะครับแต่ถ้าอาการมันไม่ได้หนักหนาสาหัสมากนะครับก็มักจะหายได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพายาแต่หากจำเป็นต้องกินยาจริงๆนะครับคุณผู้ฟังก็จะต้องตอบคำถาม สิบห้า ข้อต่อไปนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องรู้และต้องทำความเข้าใจครับมาดูกันครับว่าข้อแรกมีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งนะครับจะต้องรู้ว่ายานี้ชื่ออะไรนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยาเป็นอาหารเสริมเป็นเครื่องสำอางหรือว่าเป็นสมุนไพร ควรจะดูฉลากก่อนนะครับว่ามันชื่ออะไรซึ่งถ้าเป็นยาจริงๆนะครับชื่อยาเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยคุณผู้ฟังที่อาจจะต้องไปโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยนะครับจำแต่ลักษณะเม็ดจำแต่ลักษณะสีเอ๊ะมันเม็ดเรียวๆเม็ดกลมๆเม็ดใหญ่ๆสีฟ้าสีแดงสีเหลืองแต่ไม่ทราบชื่อยานะครับซึ่ง มันเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยไม่สามารถช่วยท่านได้เพราะว่าไอยาเม็ดกลมๆเม็ดลีๆหรือเป็นแคปซูลเนี่ยมันก็มีเยอะเป็นพันเป็นหมื่นขนาดเนาะดังนั้นถ้าหากจำเป็นนะฮะควรที่จะจดชื่อยาหรือถ่ายภาพเอาไว้เพราะทุกวันนี้มือถือของเรานะครับก็สามารถที่จะบันทึกภาพได้จำนวนมากถ่ายรูปฉลากยาเอาไว้ถ่ายรูปกล่องของยาเอาไว้ขวดยาเอาไว้เพื่อที่จะสอบถามกับผู้ประกอบวิชาชีพนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับชื่อก็มักจะมีอย่างน้อยๆเนี่ยสองชื่อชื่อที่หนึ่งก็คือเป็นชื่อสามัญทางยาเป็นชื่อทางเคมีนะครับซึ่งเขาก็จะมีชื่อที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับเช่นพาราเซตามอลนะฮะ กับอีกชื่อหนึ่งที่สำคัญก็คือชื่อทางการค้าเป็นชื่อยี่ห้อนั่นเองซึ่งก็จะมีหลายชื่อแล้วแต่ว่าบริษัทไหนจะเป็นคนผลิตดังนั้นชื่อสามัญทางยามีชื่อเดียวนะครับเพราะว่าเป็นสารเคมีชนิดเดียวแต่ชื่อยี่ห้อสามารถมีได้หลายชื่อเพราะว่าหลายบริษัทผลิตยาเดียวกันก็จะมีหลายชื่อทางการค้าเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือข้อแรกช่วงหน้ากลับมาพบกับข้อที่สองอะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องรู้เมื่อต้องกินยากินสมุนไพรหรือว่ากินอาหารเสริมหรือแม้กระทั่งใช้เครื่องสำอางต้องรู้อะไรอีกช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับดีเจแกงอ่อมนะครับกับรายการ Well Life อยากให้ทุกคนอายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับกำลังรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า วิทยุขอนแก่นและ ร้อยเอ็ด เอฟ เอ็ม วิทยุร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ชวนพูดคุยถึง สิบห้า ข้อที่จะต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนจะกินยาก่อนจะใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆเช่นพวกอาหารเสริมสมุนไพรหรือใช้เครื่องสำอางนะครับก็จำเป็นที่จะต้องรับทราบข้อมูลผมก็เลยแบ่งปันเป็น สิบห้า ข้อที่จำเป็นจะต้องตอบคำถามก่อนจะใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยผมพูดไปแล้วเรื่องของชื่อซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยมีทั้งชื่อสามัญแล้วก็ชื่อยี่ห้อนะครับข้อที่สองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องกินยาตัวนี้หรือเปล่าเราจำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพนี้หรือไม่นะครับข้อนี้จะต้องถามเสมอว่ามันจำเป็นมากหรือเปล่าหรือว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้หรือโรคภัยไข้เจ็บมันก็อาจจะหายเลยเพราะว่าร่างกายเราสามารถที่จะปรับสมดุลได้เพราะว่าสารเคมี ยาอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในเครื่องสำอางอาหารเสริมเนี่ยก็คือสารเคมีที่อาจจะทำให้เกิดพิษและก็เกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะครับข้อต่อมาเนี่ยข้อที่สามเอยาเนี่ยมันช่วยแก้อาการได้อย่างไรนะครับผู้บริโภคก็ควรจะเข้าใจการทำงานของยาเบื้องต้นว่ามันช่วยทำให้อาการดีขึ้นได้ด้วยกลไกไหนไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะใดเนื้อเยื่อใดแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงร่างกายยังไงบ้างนะครับซึ่งก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลจากฉลากยาฉลากยาเนี่ยอาจจะอยู่ในกล่องยาก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับอ่านนิดนึงนะครับว่าเขาเขียนไว้อย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ข้อมูลและก็เฝ้าระวังอาการข้างเคียงต่างๆนะครับ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ Well Life กับ ดี เจ แกงอ่อมนะครับช่วงเวลาของ Entertain You by Triple Six Radio นะครับคลื่นวิทยุของคนภาคอีสานเพื่อคนภาคอีสานครับผมวันนี้แกงอ่อมพูดคุยถึงความอยู่ดีมีสุขที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับไม่ว่าคุณจะกินยากินอาหารเสริมยาสมุนไพรหรือแม้กระทั่งใช้เครื่องสำอางนะครับก็จำเป็นที่จะต้องตอบคำถามสิบห้าข้อนี้ให้ได้นะครับซึ่งแกงอ่อมพูดไปแล้วสามข้อแรกนะครับก็คือเอ๊ะมันมีชื่อว่าอะไรนะฮะทั้งชื่อสามัญแล้วก็ชื่อทางการค้าข้อที่สองเป็นเรื่องของความจำเป็นว่าเอ๊ะต้องกินยาตัวนี้หรือเปล่าต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือไม่นะครับข้อที่สามก็คือมันช่วยแก้อาการหรือมันช่วยสร้างเสริมสุขภาพได้อย่างไรนะครับมาถึงข้อที่สี่นะครับคุณผู้ฟังจะต้องตอบให้ได้ว่าเอ๊ะ เราเคยเกิดอาการแพ้ยาตัวนี้หรือว่าสารเคมีที่เป็นองค์ประกอบในผลิตภัณฑ์สุขภาพเราเหล่านี้หรือไม่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการกินยานะครับจะต้องแจ้งผู้ประกอบวิชาชีพทุกครั้งว่าเอ้ยแพ้ยาอะไรบ้างแล้วก็มันมีโอกาสที่จะแพ้ยาตัวอื่นในกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับซึ่งมันมีโครงสร้างเคมีที่ใกล้เคียงกันหรือบางคนก็อาจจะแพ้สารเคมีบางอย่างที่เป็นองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นในเม็ดยาหรือยารูปแบบอื่นๆไม่ใช่เฉพาะตัวยาสำคัญเท่านั้นนะครับ ข้อที่ห้าครับ จะต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเอ๊ะแล้วต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ต้องกินยาขนาดกี่มิลลิกรัมต้องใช้ปริมาณมากน้อยเพียงใดนะครับผู้บริโภคจำเป็นต้องทราบปริมาณที่ต้องใช้นะครับข้อที่หกต้องกินถี่แค่ไหนวันละกี่ครั้งนะครับเพราะว่าการกินยาหรือว่าการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพก็คือการนำส่งโมเลกุลสารเคมีผ่านทางเดินอาหารเพื่อให้เข้าสู่กระแสเลือดปริมาณยาที่กินต่อครั้งจึงสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ระดับยาในเลือดมีขนาดที่เพียงพอแล้วก็เกิดประสิทธิภาพในการรักษาครับผมต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ จะต้องกินตอนไหนของวันนะครับบางครั้งเนี่ยก็อาจจะต้องกินตอนเช้ายาบางตัวก็ต้องกินตอนกลางคืนยาบางตัวก็ไม่ได้มีข้อกำหนดก็คือกินได้ตลอดทั้งวันตามความจำเป็นเมื่อมีอาการนะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับข้อต่อไปนะครับข้อที่แปดแล้วนะครับเราควรจะกินยา หรือผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยตอนท้องว่างหรือว่าต้องกินพร้อมอาหารนะครับเนื่องจากว่ายาบางตัวเนี่ยดูดซึมได้ดีตอนท้องว่างยาบางตัวก็ควรกินพร้อมอาหารเพื่อส่งเสริมการดูดซึมหรือว่าลดอาการข้างเคียงบางอย่างอย่างเช่นยาที่อาจจะเกิดอาการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหารได้เป็นต้นนะครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลาของรายการ Well Life ทาง Triple Six Radio นะครับวันนี้แกงอ่อมชวนพูดคุยถึงเรื่องของการบริโภคยาอาหารอาหารเสริมสมุนไพรหรือการใช้เครื่องสำอางนะครับซึ่งเหล่านี้เราอาจจะเรียกรวมๆว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับสิบห้าข้อจำเป็นที่ต้องถามตัวเองก่อนที่จะบริโภคนะครับซึ่งเป็นคำถามที่พื้นฐานจริงๆนะฮะคุณผู้ฟังควรที่จะถามซึ่งผมเล่าไปแล้วตอนนี้ก็แปดข้อแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องถามต่อมาข้อที่เก้านะครับที่คุณผู้ฟังจำเป็นจะต้องถามตัวเองก่อนที่จะบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับถ้าซื้อมาแล้วเอ๊ะเราจะต้องเก็บผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี้ยไว้ที่ไหนดีนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยเฉพาะยาก็ไม่ควรเก็บไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงนะครับส่วนใหญ่ก็ควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนห้องก็อาจจะ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานะครับดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงอากาศร้อนจัดหรือว่าเก็บไว้ในรถยนต์ยานพาหนะอะไรก็ตามแต่เอาไว้กลางแจ้งก็ไม่ดีนะครับเพราะว่า สารเคมีที่อยู่ในผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยเฉพาะพวกยาก็อาจจะทำให้เกิดการเสื่อมของยาหรือแม้กระทั่งยาบางชนิดอาจจะทำให้เกิดสารพิษที่เป็นอนุพันธ์ที่เมื่อสลายแล้วเนี่ยก็จะเป็นอันตรายนะฮะต่อสุขภาพของเราได้นะครับและยาบางกลุ่มนะครับก็จำเป็นจะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะฮะในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับทั้งนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดข้อสงสัยนะครับก็ปรึกษาเภสัชกรที่ร้านขายยาหรือว่าที่โรงพยาบาลได้นะครับมาข้อที่สิบครับเอ้ควรทำยังไงฮะถ้าเผื่อเราลืมกินยานะครับยาบางประเภทอย่างเช่นพวกยาแก้ปวดลดไข้ที่ให้ใช้เมื่อมีอาการถ้าลืมกินยาก็สามารถกินได้เลยเมื่อนึกขึ้นได้นะครับแล้วก็หยุดกินนะฮะเมื่ออาการมันหายแล้วนะครับแต่ถ้าลืมกินยาก่อนอาหารนะครับก็ควรรอให้กระเพาะอาหารว่างก่อนนั่นหมายถึงว่าสองชั่วโมงหลังจากที่เรากินข้าวแล้วหลังรับประทานอาหารเนี่ยก็สามารถที่จะกินยาก่อนอาหารได้นะครับแต่กินเพียงแค่เม็ดเดียวนะครับไม่ต้องไปเพิ่มจำนวนให้เป็นสองเท่านะครับคุณผู้ฟังต่อมาครับข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยจะต้องทราบว่าเอ๊ะแล้วมันต้องกินไปนานเท่าไหร่กินสี่วันกินเจ็ดวันหรือกินเป็นเดือนครับยาที่เขียนเอาไว้ว่าให้กินเมื่อมีอาการแสดงว่ากินซ้ำได้ตามความถี่ที่ระบุไว้อย่างเช่นกินทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงถ้าอาการมันหายแล้วก็สามารถหยุดยาได้ครับแต่ว่ายาบางประเภทอย่างเช่นยาปฏิชีวนะที่รักษาอาการติดเชื้อ ก็จำเป็นจะต้องกินอย่างต่อเนื่องเป็นสัปดาห์นะครับไม่ใช่กินวันสองวันแล้วหยุดอันนี้ก็จะทำให้เกิดอาการดื้อยาได้ครับข้อต่อมาครับเราจำเป็นที่ต้องทราบว่าเอ๊ะแล้วไอ้ยาที่เราทานไปเนี่ยมันช่วยเราได้จริงหรือเปล่านะครับเมื่อเรากินยาเข้าไปแล้วนะครับอาการมันก็คงจะต้องดีขึ้นดีขึ้นหรือว่าหายไปนะครับแต่ถ้ากินยาแล้วอาการก็ยังไม่ดีขึ้นหรืออาการแย่ลงนะครับก็ควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อดูผลของยาว่ามันช่วยแก้อาการได้ไหมหรือว่าไปตรวจดูค่าบ่งชี้บางอย่างนะครับซึ่งอาจจะจำเป็นต้องตรวจเลือดถ้าขนาดยามันน้อยเกินไปคุณหมอก็อาจจะสั่งจ่ายปรับขนาดยาให้สูงขึ้นหรืออาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยนไปใช้ยาตัวใหม่นะครับและข้อที่สิบสามครับข้อนี้สำคัญมากครับต้องทราบว่าผลข้างเคียงของยาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับเราจะได้เฝ้าระวังเนื่องจากว่าผลข้างเคียงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้กับผู้ใช้ยาทุกคนเพราะเป็น อาการที่เกิดจากกลไกการออกฤทธิ์ของยาตามปกตินะครับอย่างเช่นง่วงซึมปากแห้งผลข้างเคียงของยาเนี่ยไม่ค่อยจะรุนแรงเท่าไหร่นะครับก็สามารถปรับตัวได้ถ้าอาการมันรุนแรงนะครับหรือว่ามันรบกวนการใช้ชีวิตตามปกติก็ต้องรีบไปพบเภสัชกรหรือว่าไปแจ้งคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้เพื่อที่จะรักษาแล้วก็ค้นหาแนวทางการใช้ยาเพื่อจะตอบโจทย์แล้วก็รักษาโรคให้หายขาดได้ครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมในรายการ Well Life ในช่วงเวลาของ Entertain You by Triple Six Radio นะครับพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของรายการแกงอ่อมแล้วนะครับวันนี้เราพูดคุยกันถึงการกินยาการกินสมุนไพรการกินอาหารเสริมหรือการใช้เครื่องสำอางซึ่งก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับสิบห้าข้อสำคัญที่คุณผู้ฟังจะต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนที่จะบริโภคเข้าไปนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสารเคมีอาจจะเกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพได้และที่สำคัญนะครับทุกอย่างที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยส่งผลกับสภาวะองค์รวมของร่างกายเราเกี่ยวข้องกับความอยู่ดีมีสุขและภาวะอายุยืนนะครับข้อที่สิบสี่ที่แกงอ่อมจะแนะนำคุณผู้ฟังที่ต้องถามตัวเองก่อนนะครับกินยาตัวนี้แล้วกินอาหารเสริมตัวนี้แล้วมันจะมีผลต่อการทำงานหรือเปล่าจะทำให้เราขับรถได้ไหมหรือมันจะกระทบกับกิจกรรมอื่นๆหรือเปล่านะครับเพราะว่ายาบางตัวอย่างเช่นพวกกลุ่มยาแก้แพ้อาจจะทำให้เกิดอาการง่วงซึมรวมทั้งยาที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทยาคลายกังวลหรือว่ายาที่คุณหมอสั่งจ่ายเพื่อทำให้เราสามารถจะนอนหลับได้ง่ายขึ้นยาพวกนี้นะครับก็จะกระทบกับการใช้เครื่องจักรเกี่ยวข้องกับการทำให้ง่วงซึมดังนั้นต้องระมัดระวังเมื่อจะต้องขับรถขับราเดินทางไปไหนมาไหนแล้วครับข้อที่สิบห้าข้อสุดท้ายแล้วครับคำถามที่จำเป็นจะต้องถามให้ได้นะครับก็คือ ยาตัวเนี้ยกินเข้าไปแล้วอ่ะมันจะเกิดการตีกันเกิดอันตรกิริยากับอาหารเครื่องดื่มหรือว่ายาอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาหารบางอย่างเช่นนมเนี่ยก็จะรบกวนการดูดซึมของยาบางประเภทนะครับยาบางประเภทก็ไม่ควรที่จะกินร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ช่วงไหนที่กินยาก็ต้องงดเหล้างดแอลกอฮอล์นะครับบางครั้งก็จะต้องระวังว่ายาอื่นๆที่ต้องกินร่วมกันในเวลาเดียวกันเนี่ยมันอาจจะเกิดภาวะยาตีกันซึ่งยาตีกันก็มีทั้งเสริมฤทธิ์กันแล้วก็เกิดการต้านฤทธิ์กันได้นะครับดังนั้นการกินยาการใช้อาหารเสริมการใช้สมุนไพรนะครับจำเป็นที่จะต้องตอบคำถามให้ได้ทั้งสิบห้าข้อที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็หวังว่าเกร็ดความรู้ที่แกงอ่อมนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังวันนี้คุณผู้ฟังสามารถที่จะเอาไปฉุกคิดแล้วก็ถามตัวเองทุกครั้งก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับเพราะเป็นคำถามที่เป็นคำถามสำคัญเป็นคำถามพื้นฐานใช้ได้กับทุกผลิตภัณฑ์นะครับสาระดีๆแบบนี้นะครับต้องกลับมาพบกับแจงอ่อมทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มกับรายการ Well Life ในช่วงเวลาของ Entertain You by Triple Six Radio ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับรายการแกงอ่อมแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะมีรายการทอล์กโชว์ตอนเช้าเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาฟังเลยนะครับเพราะว่าเรามีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ฟังทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ Triple Six Radio แต่สำหรับรายการ Well Life ของแกมอ่อมในคืนวันศุกร์วันนี้นะครับต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนกลับมาพบกับดีเจแกงอ่อมได้ใหม่ในวันจันทร์เวลาหนึ่งทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ